ตั้งแต่ครั้งแรกก็คือว่าเราจะมีสื่อประชาสัมพันธ์ของเรานะคะโดยผ่านในมือถือส่งเข้าไปในไลน์ของระดับหัวหน้างานก่อน นะคะว่า MIO มันคืออะไร อันที่สองก็คือเราเริ่มดีไซน์ตัวกิมมิคของเราก่อน คือให้เขารู้สึก question mark มันคืออะไรนะมันคือตัวอะไรรู้ลมหายใจเล็กน้อยรู้ในกิจที่ทำมันคืออะไรเหรอไม่เป็นไรก็ให้เขาดูชินตาไปก่อนอันที่สาม นึกในใจเลยว่าทำยังไงให้เขาตระหนักเห็นคุณค่าของการ เรียนรู้หลักสูตรนี้ ก็คือการทำแบบสำรวจ แบบสำรวจของเราเนี่ยเราก็เริ่มต้นตั้งแต่เรื่อง สุขภาวะทางด้านร่างกายนะสุขภาพกายเขาเป็นยังไงมีโรคประจำตัวไหม สูบบุหรี่ไหม ดื่มเหล้าไหม ดูแลทางด้านการเงินเป็นอย่างไรแล้วก็เก็บข้อมูลว่าเขามีหนี้สินยังไงนอกระบบไหมในระบบหนี้สินมากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนที่เราจะให้เขาแบบสำรวจแจกเขาทำความเข้าใจก่อนว่าแบบสำรวจนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองถ้าสามารถให้ข้อมูลได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนบอกได้เลยว่าพี่นุชจะช่วยพวกเราได้ แล้วก็มาจบลงด้วยที่ว่าถ้าคนรอบข้างของคุณมีสติหรือมีสมาธิเนี่ยคุณคิดว่าจะทำให้การทำงานดีขึ้นไหม ซึ่ง 100% ก็ต้องตอบว่าดีขึ้นเราก็เริ่มโน้มน้าวเขาอย่างนั้นหลังจากนั้น เราก็เริ่มส่งทีมงานเราไปพูดคุยก่อน ว่าถ้าเกิดให้มาฝึกอบรมเรื่องนี้เนี่ยเห็นด้วยไหม ซึ่งพนักงานเราก็โชคดีว่าโดยพื้นฐานในชุมชนของเขาเนี่ยการเข้าวัดฟังธรรมเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดา มันไม่ได้ฝืนอะไรเขาเลยพอมารุ่นที่หนึ่ง ได้เราอบรมไปเสียงตอบรับดีมากเลยเขาก็ไปพูดต่อพอเขาเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยมันมีความสุขมากเลย มันมีความสุขมากเลยการอบรมสมาธิกับสติเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เขาเข้าวัดนะพอบอกรุ่น2รุ่น2เขาบอกอุ้ยดีรุ่น3ดีดีทีนี้ยังไงคะคนที่มันยังไม่ถึงคิวเนี่ยมันร้อนใจละอยากจะอบรมกับเรา การฝึกอบรมเหล่านี้เนี่ย ทีมวิทยากรหรือทีมงานของเราเนี่ยจะต้องทำโดยปราศจากอคติใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าพนักงานของเราเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อนหรือวิทยากรเราเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหากับพนักงานบางคนมาก่อนเนาะหรืออาจจะรู้สึกไม่ดีกับคนบางคนแต่เมื่อคนเหล่านี้ต้องมาอบรมแล้วเราเป็นวิทยากรเนี่ยต้องวางใจเป็นกลางให้ได้เลยเพราะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้วิทยากรทำก็คือคุณต้องมีรอยยิ้มบนใบหน้านะเพราะว่าคุณเป็นตัวอย่าง ของการที่เราจะทำ MIO
กว่าจะขึ้นรูปการพัฒนาสติในองค์กรได้นั้น ต้องทุ่มเททั้งกายและใจ และรวมไปถึงเวลาในการผลิตสินค้าของโรงงานเองด้วย การอบรมพนักงานครบทั้ง 100% ต้องจัดสรรเวลาอย่างไร วางใจอย่างไร เมื่อเครื่องจักรต้องหยุดการผลิต
เราก็วางแผนตั้งแต่แรกนะคะว่าพนักงานที่เข้าช่วงกะกลางวัน นะคะ เขาจะต้องปกติเนี่ยเขาเริ่มงาน 7 โมงเช้า นะคะถ้าทำ12 ชั่วโมงก็คือเลิก 1 ทุ่มเพราะฉะนั้นในวันนั้นทั้งวันคือต้องยอมที่จะไม่ให้เขาทำงาน เราต้องจัดสรรเวลารวมทั้งวันหยุดของเขาด้วยนะคะเพราะว่าพนักงานในรายผลิตไม่ได้หยุดตรงกัน สลับกันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะแต่เราโชคดีที่ว่าผู้บริหาร เบอร์หนึ่งของเราเนี่ย ท่านก็ให้การสนับสนุนนะคะ ว่าการทำอย่างนี้อาจจะเสียโอกาสในเรื่องของการทำงานแต่สิ่งที่ได้คือ จิตของพนักงานใจของพนักงาน เมื่อก่อนนี้เหมือนเขาเข้ามาโรงงาน แต่วันนี้เหมือนเขาเข้ามาเพื่อเจอเพื่อน ใช่เกิดขึ้นทันทีเลย มันเห็นชัดเจนมาก อย่างเด็กบางคนน่ะนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็อยู่ในแอเรียของเขาคืออยู่ในแผนกเขาอย่างเดียวเลยนะแต่พอเราเอาจับเข้ามารวมกันเนี่ยพอเขากลับมาวันแรกเลยเนี่ยโอ้ยเขาเดินทักทายกันพี่นุช คนเนี้ยมันไม่เคยพูดดีกับหนูเลยนะ โอ้โหตั้งแต่กลับมานะ ไม่มีพูดคำหยาบเลยอ่ะ
มีความสุขอ่ะเหมือน เพราะเมื่อก่อนไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนฝูงเวลาเลิกงานมาก็กลับบ้านกับอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีมาทักเพื่อนมั่งอะไรมั่ง
ทีบางคนหนูก็ไม่ค่อยกล้าถามงานเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยจะคุยแค่เรื่องผ่านหัวหน้าบ้างเงี้ยค่ะแต่นี้ก็คือจะกล้าพูดคุยเรื่องงานแล้วก็มีสอบถามพวก เรื่องทั่วๆไปคุยกัน ปกติ
คนเราพอมามีพื้นฐานของสมาธิมากขึ้นนะ เราจะเห็นเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะวอกแวกวอกแวกวอกแวกพอจิตเขานิ่งขึ้นเวลาเขาพูดเนี่ยเขาสามารถเรียงลำดับ เรื่องราวได้ ดีขึ้น
กำหนดไปที่ รูที่ชัดเจนที่สุดข้างที่ชัดเจนที่สุด แล้วให้หยุดอยู่ตรงนั้น ไปสักพัก2นาที3นาทีและช่วงนั้นเองครับที่หลายคนจะมีความคิดแวบ แล้วให้ดึงกลับมานั่นแหละครับคือสติ นะครับผมถึงว่าอ๋อ เมื่อเราสั่งใครเมื่อเราได้รับคำสั่งไหนให้นับกระสอบก็คือต้องนับกระสอบให้คัดกระสอบก็คือต้องคัดกระสอบไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจ ไม่จำเป็นจะต้องมองเวลาเลิกงานไม่จำเป็นจะต้อง ปึงปังอะไรหรือรับข้อมูลที่มันไม่ได้อยู่ตรงหน้าเรา
ภาพบรรยากาศการทำงานดีๆที่เกิดขึ้นได้ยากนี้ มันจะยั่งยืนได้มากแค่ไหนถ้าขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
แต่การต่อยอดเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่า เรารู้ว่าถ้ากลับมาแล้วมันไม่ต่อเนื่องมันจะไม่ยั่งยืน ก็เลยกลับมาแผนต่อเนื่องด้วยอะค่ะ การวัดผลในส่วนหนึ่งของเชิงพฤติกรรมเมื่อกี้ที่เล่าไปแล้ว ต่อไปเป็นในเรื่องของเชิงปริมาณบ้าง เขาต้องลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่ออกมาเป็นรูปธรรมให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นบุหรี่ เหล้า ค่า BMI นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคนอ้วน นะคะ เงินออม ลดหนี้สิน ใน 5 ตัวนี้เลยเอามาเป็นตัวชี้วัดในส่วนของ KPI รายบุคคล ใคร่ครวญนะคะ อันนี้ก็เป็นคำหนึ่งที่พี่นุชชอบมากเลย ตอนแรกเรารู้สึกว่าใคร่ครวญมันเป็นภาษาโบราณโบราณนะ แต่พอเราใช้คำว่าใคร่ครวญเยอะๆเนี่ย พนักงานเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าการที่เขาจะหยิบบุหรี่มาสักตัวหนึ่งใคร่ครวญซิ ว่าบุหรี่หนึ่งตัวเนี่ย ถ้าคุณมองเห็นหน้าลูกคุณ แล้วลูกส่ายหน้าพ่ออย่าสูบเลยได้ไหม แล้วคุณมองบุหรี่ใหม่นะ ตัดสินใจอีกรอบนึงว่าคุณจะดูดหรือเปล่า
เคยหลายอย่างวิธีหลายวิธีการนะครับทั้ง ใช้ลูกอมหรือว่า หลายอย่างแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ แต่นี่ก็คือผมพยายามด้วยจิตใจตัวเองไงครับหักห้ามใจ แล้วก็คือไม่ให้ตัวเองเครียดคือมีสมาธิมีอะไร แต่ก่อนผมสูบวันละซองอ่ะ20 มวนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือผมพยายามลดก็คือตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งมวนครึ่งซองคือ10 ตัว จากที่ผมลดได้ครึ่งซองผมก็จะลดลงให้เหลือ 9 ตัว 8 ตัวคือมีเป้าหมายไปเรื่อยครับคือพยายามเลิกให้ได้นะครับ ครับหนึ่งใจเย็นอันดับแรกเลยครับสองก็คือได้ไต่ตองด้วยเหตุด้วยผล
มันมีเงินเก็บเพราะว่าหนูเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยได้ ปีใหม่เนี้ยอยากจะมีเงินซื้อของให้แม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยก็คืองดก็คือเขาใช้คำว่างดอะไรได้ก็ให้เอาไปฝากอย่างเช่นก็คือหนูชอบกินกาแฟตอนเช้าหนูก็จะงดตอนกลางวันหนูอาจจะมีซื้อขนมเยอะหน่อยหนูก็งดก็คือเอาเงินตรงเนี้ยที่ว่าหนูงดก็คือเอาไปฝาก
รักไร้พุงค่ะ ค่ะคือสำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะๆพี่นุชแกจะชวน ตอนแรกชั่งเลยวันแรกที่เข้าร่วมโครงการ 81 ตอนนี้ผ่านมาประมาณเดือนที่ 3 แล้ว เหลือประมาณ 70 เรามีสติ เราฉุดคิดขึ้นมานิดนึงว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้เราจะทำอะไร มันจะช่วยควบคุมอารมณ์ของเราได้ ตอนนี้เราจะกินอะไรนะคะ เรามีสติ แม้แต่เข้าเซเว่นเปิดข้างหลังดูเลยแคลอรี่เท่าไหร่ ถึงขนาดนั้นเลยนะ เราต้องใช้สติในการคิดถึงอนาคตข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นกับเราด้วย เพราะของหน่อยอะแม่เป็นเบาหวานไง เรามีกรรมพันธุ์แล้วแหละ เราไม่อยากจะเกิดขึ้นกับเรา
เราจะไม่ไปหักด้ามพร้าทุกอย่างไม่หักด้ามพร้าเกิดจากระเบิดในใจเขาคิดอย่างเดียวต้องเกิดจากในใจเขาจะไม่ฝืน ถ้าเกิดจากในใจเขามีความมุ่งมั่น มันจะไปได้เร็ว
เราโครงการหนึ่งอีกโครงการหนึ่งมันจะล้อกันอยู่ล้อตรงที่ว่าเงินของคุณกล้วยครับเงินออม อย่างวันนี้100 บาท100 บาทนี่มาจากอะไร จากการงดเหล้ามันล้อกันก็คือเงินที่ไม่นำไปดื่มก็จะได้มาฝาก ก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็คือโครงการมันจะรองรับกัน
กิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาสติในรูปแบบต่างๆค่อยๆแทรกซึมเข้ามาใช้ในการทำงาน รวมไปถึงการทำสมาธิก่อนการประชุมและการประชุมด้วยสติสนทนา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน แต่ข้อจำกัดบางอย่างของโรงงาน ก็กลายเป็นบ่อเกิดของปัญหาในการหยั่งรากของการสร้างสุขด้วยสติในองค์กรเช่นกัน
ปัญหาตอนแรกเลยเนี่ยเครียดมากก็คือว่า ระฆังสติเราจะติดตั้งยังไงเพราะว่าโรงงานเราเสียงดังมาก ถ้ามันดังกว่าเครื่องจักรเนี่ย แสดงว่ามันต้องดังมากเลย เปลี่ยนใหม่คิดใหม่ถ้างั้นเปลี่ยนเป็นรูปภาพว่าทำไงให้เขาเดินไปตรงจุดตรงไหนเนี่ยก็ให้เห็นไอ้ตุ๊กตาตัวนี้แหละ นะ รู้ลมหายใจเล็กน้อยรู้ในกิจที่ทำ
อย่างเช่นหน้าโต๊ะหนูเนี่ยก็จะมีป้ายว่ารู้ลมหายใจรู้ในกิจที่เราจะทำโอเคเรามองหน้าดูปุ๊บเราก็ได้ประมาณสัก30 วิเราก็คือคิดก่อนที่เราจะส่งงานต่อคนอื่นเราอ่านเราก็ต้องคิดตาม มีสติในงานที่เราจะทำรู้อย่างเงี้ยค่ะพี่รู้ทุกลมหายใจ
ไปอีกนิดนึงทำ LO ดีไหมนะคะที่ได้บอกไปแล้วนะคะให้เกิดความสนุกเพลิดเพลินก่อน
เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังจะหลุดสติเอากลับมาที่ LO แล้ว LO คือการแยกประสาทนิ้ว อย่างนี้
ชายกำยำใบหน้าสีน้ำตาลเข้ม กำลังนั่งเล่นเกมนิ้วมืออะไรบางอย่าง อาจจะดูเป็นภาพน่ารักชวนอมยิ้มที่หาชมได้ยากสำหรับหลายท่าน แต่ที่มากไปกว่านั้น ใครจะคาดคิดว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังยกระดับความสุขความเจริญของเขาเหล่านี้ครับ
ครั้งแรกไม่มีใครเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะมาเกี่ยวข้องกับผลผลิตและเศษสูญเสียยังไง การนำสติมาใช้นะครับก็คิดว่าแค่พื้นฐานความคิดพื้นฐานแรกนั่งสมาธิใช่ไหมผมเห็นด้วยแล้วก็ค่อนข้างเชื่อ เพราะว่าหลายคนที่ไม่มีสติ มันมักจะมีอะไรที่เป็นอุบัติเหตุและอุบัติการณ์
มันรู้สึกว่าเรา รับผิดชอบ งานมากขึ้น แต่ว่า มันสบายขึ้นนะครับ
ทำให้การประชุม Morning Talk ตอนเช้าน่ะมันดูมีประสิทธิภาพมากขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็ได้รับการแก้ไข
การลางานของเขาก็เหมือนกับ ไม่ได้ลาพร่ำเพรื่อเหมือนเมื่อก่อน
ขอแค่คุณบอกมา ทุกฝ่ายทุกแผนก ยินดีที่จะช่วยเหลือ
มันมีผลสำเร็จมากขึ้นนะคะ จากที่ว่าเราอายุงานน้อยแล้วก็ประสบการณ์ก็น้อยก็คือเราทำงานที่ว่ามันก็มีเป็นผลชิ้นงานเด่นขึ้นมา
เดือนที่ผ่านมานะคะ มีลูกค้ารายใหญ่ของเรา ต้องมาตรวจงานเราก็สังเกตลูกค้าขออนุญาตถ่ายภาพ แต่ไม่ได้ถ่ายภาพโรงงานนะไม่ได้ถ่ายภาพเครื่องจักรนะแต่ขออนุญาตถ่ายภาพป้ายที่เป็น MIO นะคะเราก็ยิ้มแล้วล่ะแล้วพอเขาเข้ามาสรุปนะคะในห้องประชุมของเราเนี่ยเขาบอกว่าการที่เขาได้ไปดูโรงงานทุกโรงงานสิ่งที่เขาเห็นก็คือทุกโรงงานก็ได้มาตรฐานเหมือนกันก็ทำเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผม เห็นว่าโรงงานนี้มีแต่โรงงานอื่นไม่มี ความแตกต่างนั้นก็คือการที่โรงงานแห่งนี้เห็นคุณค่าของคนทำงาน เพราะว่าผมเห็นว่าโรงงานนี้เนี่ยนำสติมาใช้ในองค์กร และการที่ผมได้เดินเข้าไป ใน โรงงานเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีผ้าปิดจมูกนะแต่แววตาของพนักงานที่ส่งถึงพวกเราเนี่ยกับความกระตือรือร้นในการทำงานเนี่ยมันต่างจากที่อื่น เข้าไปแล้วผมรู้สึกว่าคนทำงานที่นี่มีความสุข แล้วเขาอยากทำงานที่นี่ ผมรู้เลยว่าสินค้าผมต้องมีคุณภาพแน่นอนเพราะโรงงานแห่งนี้สร้างคนที่มีคุณภาพ